กลุ่มของเฮามีไผเป็นกระบอกเสียง สื่อสารให้กับกลุ่ม สวัสดีครับ ผมสว่างสุขแสงครับ มื้อนี้ EP ที่ 8 ครับ เรื่องของการสื่อสารของกลุ่ม ก่อนที่รับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยครับ กลุ่มของเฮาอย่าเงียบ ต้องมีการสื่อสาร เพราะฉะนั้นนักสื่อสารของกลุ่มนี่จึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ที่จะสามารถเล่าเรื่องของเฮาออกไปให้ผู้อื่นรู้นะครับ เรื่องที่เฮาจะเล่านะครับ เป็นเรื่องที่เล่าง่ายๆนะครับ สื่อสารให้เห็น ออกโซเชียลนะครับ ถ่ายรูปลงโพสต์สั้นๆ ข้อความที่มันเป็นตัวตนของเฮา กลุ่มของเฮานะครับ ทุกช่องทางอย่านิ่งครับ นี่คือเรื่องที่สิเฮ็ดให้เฮาเป็นที่รู้จักมากขึ้น ถ้าเฮาบ่สามารถที่สิเว้าเก่งได้ เฮาก็สามารถที่สิถ่ายรูปที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของเฮาลงให้คนเห็นได้ก็ได้ครับ แล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นครับ ในกลุ่มของเฮามีผู้ใดเหมาะสมที่สิเป็นนักสื่อสารบ่ เว้ามาเบิ่งครับ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปครับ